จังหวัดลพบุรี ร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี จัดโครงการแหล่งเรียนรู้เมืองดินสอพอง ภายใต้แนวคิดถนนใหญ่ถิ่นไทยพวน หอมหวนกลิ่นดินสอพอง เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2566 ที่ลานอเนกประสงค์ วัดถนนใหญ่ ตำบลถนนใหญ่ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดโครงการแหล่งเรียนรู้เมืองแห่งดินสอพอง ภายใต้แนวคิดถนนใหญ่ถิ่นไทยพวน หอมหวนกลิ่นดินสอพอง โดยมีนางสุวจีสิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนายอำนวยจันเงิน ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการสภาวัฒนธรรม เครือข่ายชาติพันธุ์ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น บุคลากร วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี โรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ 50 โรงเรียนวัดถนนแค ชุมชนไทยพวนบ้านถนนใหญ่ และประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งมีพระครูโสพลวิสุทธิ์เจ้าอาวาสวัดถนนใหญ่ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์จำนวน 9 รูป การไหว้ศาลประจำหมู่บ้านถนนใหญ่ การเยี่ยมชมโบสถ์มหาอุดวัดถนนใหญ่ การชมนิทรรศการดินสอพอง ลานสาธิต ลานจัดจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรม การแสดงทางวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวนถนนใหญ่ ระบำดินสอพองจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี ระบำลพบุรีจากโรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ 50 และการแสดงดนตรีลูกทุ่งนักเรียนโรงเรียนวัดถนนแค รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้กล่าวว่า จังหวัดลพบุรีมีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ได้รับการขึ้นทะเบียนของจังหวัดลพบุรีตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 2566 จำนวน 13 รายการ เช่น ผ้ามัดหมี่ ดินสอพอง เครื่องทองเหลืองบ้านท่ากะยาง ตำนานเมืองลพบุรี หมอพื้นบ้านรักษากระดูกหัก ระบบในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และประเพณีแห่งพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเหล่านี้ต่อไปจะสูญหาย จึงการดีที่ทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี ในฐานะเป็นตัวแทนของกระทรวงวัฒนธรรมที่ปฏิบัติงานในส่วนภูมิภาค ได้จัดทำโครงการจัดแหล่งเรียนรู้เมืองแห่งดินสอพอง สืบสานมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม จังหวัดลพบุรี เพื่ออนุรักษ์สืบสานรักษาต่อยอดภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของจังหวัดลพบุรีไว้ให้เยาวชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ต่อไปนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว PK News ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อภัยรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน